ชมครับหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 ครับกลุ่มธุรกิจ SME ยังไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้นะครับเนื่องจากว่าถูกละเมิดลิขสิทธิ์เครื่องหมายทางการค้าครับทำให้เสียหายกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับดังนั้นครับตัวแทนก็เลยเข้าไปยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภานะครับว่าให้ช่วยดำเนินการนะครับประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขผ่านกระบวนการทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
เรียน
นายราเมศ
พี่น้องสื่อมวลชน
รัตนชเวงเลขานุการประธานรัฐสภาตัวแทนประธานรัฐสภารับเรื่องราวร้องเรียนจากภาคเอกชนนะครับเพื่อให้ฝ่ายนิติบัญญัติตรวจสอบกระบวนการละเมิดเครื่องหมายการค้า
ครับ
โดยที่ผู้ประกอบการ SME ขอให้ฝ่ายนิติบัญญัติตรวจสอบข้อเท็จจริงการละเมิดและก็เลียนแบบผลิตภัณฑ์ถังเก็บน้ำพลาสติกเครื่องหมายการค้าและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ให้ผู้กระทำละเมิด ทั้งหลายนะครับได้หยุดการผลิตและก็จำหน่ายสินค้าที่ละเมิดและเลียนเครื่องหมายการค้าเซฟนะครับที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง มูลค่าความเสียหายกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับ
ได้รับความเดือดร้อน จากกรณีของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทางฝั่งผู้ได้รับความเดือดร้อนฝั่งผู้ร้องเรียนเนี่ยได้มากล่าวว่ามีความเดือดร้อน ในประเด็นไหนบ้างที่จะดำเนินการเพื่อยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาครับ เรียน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ก่อนหน้านี้จริงๆกลุ่มผู้ประกอบการ SME เขาไปยื่นหนังสือร้องเรียนนะ
สวัสดี
ครับ
คะส่งหนังสือไปให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านครับ ได้รับความเดือดร้อน
อยากจะให้มีการตรวจสอบเรื่องการละเมิดแล้วก็เลียนแบบผลิตภัณฑ์ถังเก็บน้ำพลาสติก
จากกรณีของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
เครื่องหมายการค้าเซฟเนี่ยแหละค่ะ หลังจากไปเจอข้อเท็จจริง เขาบอกว่าทางบริษัทจำกัด และห้างหุ้นส่วนจำกัดหลายแห่งละเมิดแล้วก็เลียนเครื่องหมายการค้าซึ่งส่งผลกระทบกับลูกค้าแล้วก็ประชาชนทั่วไปทำให้เกิดความไม่มั่นใจในคุณภาพของสินค้าขึ้นมา
ครับขอบพระคุณท่าน เลขานุการประธาน
แล้วก็กระทบด้านการดูแลลูกค้าหลังการขายด้วย มีการลดราคาต่ำกว่าต้นทุนนะคะ ลดคุณภาพของสินค้าเพื่อจะกระตุ้นยอดขาย เรื่องนี้ก็เลยทำให้กลไกการตลาดนั้นเสียหายไปเลยค่ะ ในภาพรวม รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ